แน่นอนครับวันนี้เรามาพร้อมกันนะฮะด้วยเรื่องราวข่าวสารที่น่าติดตามนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการสรุปประเด็นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจครับเรื่องราวของการเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมอุทกภัยที่เกิดขึ้นที่ภาคเหนือช่องทางในการรับชมของเราผ่านทางโซเชียลมีเดียมีช่องทางไหนบ้างครับ
ครับสามารถรับชมเราได้นอกจากช่อง สอง ทู เอช ดี แล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามเราผ่านทางไลฟ์นะครับทั้ง Facebook แล้วก็ Youtube ผ่านทาง เอ็น บี ที Live เอ็น บี ที ทู เอช ดี นะครับคุณผู้ชมสามารถร่วมพูดคุยกันเข้ามาได้ในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมต่างๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆพื้นที่พื้นที่ตอนบนของประเทศสถานการณ์อาจจะเริ่มคลี่คลายลงไปบ้างแล้วนะครับเพราะว่าน้ำเองเนี่ยมวลน้ำใหญ่ๆก็เริ่มที่จะไหลลงมาภาคเหนือตอนล่างทั้งพิจิตรพิษณุโลกตอนนี้เฝ้าระวังกันต่อไปแต่ว่าพื้นที่หลักๆสำคัญก่อนหน้านี้ที่เกิดน้ำท่วมกันไปก็คือพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ไปด้วยนะครับ
อืม อืม ครับ ใช่ครับโดยล่าสุดเมื่อวานนี้นะฮะท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็ลงพื้นที่นะฮะไปติดตามเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดสุโขทัยด้วยท่านลงพื้นที่ไปพร้อมกับแกนนำของพรรคเพื่อไทยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณสรวงศ์เทียนทองสสสระแก้วในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมีคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมคุณพวงเพชรชุนละเอียดอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่เข้าเยี่ยมผู้ประสบอุทกภัยนะครับพร้อมทั้งสสสุโขทัยทั้งสี่เขตแล้วก็มีสสในพื้นที่ใกล้เคียงรวมถึงสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นครับ
ครับซึ่งพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยเนี่ยก็เป็นพื้นที่ฐานกำลังสำคัญของคุณสมศักดิ์เทพสุทินด้วยนะครับพอไปถึงที่สุโขทัยเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็เข้าไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อพึ่งหลวงพ่อสำริดหลังจากนั้นก็นี่แหละครับเดินไปที่โรงครัวไปดูบรรยากาศไปให้กำลังใจของพี่ๆอาสาสมัครที่เขาไปร่วมกันทำอาหารร่วมตักอาหารเพื่อไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะครับแล้วนอกจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ไปมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนซึ่งเนี่ยฮะบรรยากาศประชาชนในพื้นที่ไปรอรับท่านนายกกันเยอะทีเดียวครับ
อืม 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 ใช่นะฮะเห็นคลิปไวรัลอยู่ในโลกออนไลน์บางคนถึงกับหลั่งน้ำตาก็มี
อ้าว
พอเห็นได้กำลังใจจากท่านนายกแพทองธารชินวัตรนะฮะก็เรียกว่าปล่อยโฮก็มีแล้วก็รู้สึกได้กำลังใจขึ้นมาท่านก็บอกว่ากินเยอะๆกินข้าวเยอะๆด้วยจะได้มีแรงต่อสู้แล้วก็ติดตามเรื่องราวของการบริหารจัดการน้ำต่างๆต่อเนื่องกันไปด้วย
อ่าครับ ครับซึ่งหลังจากที่ท่านไปโรงครัวแล้วก็ไปมอบถุงยังชีพแล้วนี่แหละครับท่านก็เดินทางไปที่ประตูระบายน้ำแม่น้ำยมหรือว่าบ้านหาดสะพานจันทร์นะครับเพราะว่าตรงจุดนั้นเนี่ยคือจริงๆแล้วเขาบอกตรงสวรรคโลกตรงหาดสะพานจันทร์เนี่ยตรงนั้นเป็นประตูระบายน้ำที่วัดกันเลยนะว่าถ้าเกิดสมมุติตรงนี้ท่วมเนี่ย
อืม อืม กับ อืม
แปลว่าสุโขทัยท่วมท่านก็ไปดูตรงจุดนี้แล้วก็นี่แหละครับคุณสมศักดิ์เทพสุทินในฐานะที่เป็นเจ้าของพื้นที่เองก็ไปยืนอธิบายไปรายงานสถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมแล้วก็แม่น้ำน่านรวมถึงแผนเผชิญเหตุแล้วก็แผนการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ซึ่งหลังจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารเนี่ยก็ไปทักทายพี่น้องประชาชนไปอุดหนุนสินค้ากับบรรดาพ่อค้าแม่ค้า
นี่ อืม อืม
หลังจากนั้นก็เดินทางไปอีกจุดหนึ่งเป็นจุดประตูระบายน้ำคลองหกบาทที่สวรรคโลกเช่นเดียวกันแล้วก็ไปเยี่ยมประชาชนที่วังทองกับวังใหญ่นะครับแล้วก็ไปมอบถุงยางชีพให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยอบตวังทองแล้วก็ที่สำคัญคือนอกจากชาวบ้านแล้วก็ยังไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทั้งเจ้าหน้าที่อบต
ครับ อืม
เจ้าหน้าที่อปพรไปมอบไปให้กำลังใจด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ทำงานหนักเรียกได้ว่าดูแลประชาชนกันตลอด
ใช่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง